ช้อปปิ้งมอลเลยค่ะแล้วก็มีเซ็นทา่าห้างของเมืองไทยอะค่ะมาตั้งอยู่ใจกลางย่านนี้ด้วยหลังจากที่เพชรเดินประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะเพชรก็เลยเดินเข้าห้างเซ็นท่าค่ะไปหาของทานกาันไปดูกันค่ะว่าเพชรได้อะไรทานเป็นมื้อเช้า Okay, but you have to be fair, summine, active, be on the concept. You're gentle in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me butterflies. You whip up my appetite. Don't leave like me. วีนดนค้าวเียวพิติอมหอนสั่งเต้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือหมายความว่าดั n นซ n งนูเดอ e นะคะถ้าสมมุติว่าเราสั่งเขาก็จะมานวดเส้นให้เราเห็นตรงโต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะเปิดเพลงแล้วก็ทำการนวดเส้นโชว์เราอะค่ะก็สนใจว่าเออน้องเขาเก่งเนะ ทำเส้นได้แบบนี้แต่ฝรั่งตาก้มหน้าก้มตากินไม่มองเลยค่ะยัง,ยงตัดอาหารมาใส่จานเพชรอีกกินอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนเส้นที่น้องกำลังนวดนี่คล้ายๆเส้นใหญ่บ้านเราค่ะ จบเรียบร้อยฉีกแล้วก็ใส่หมอ้อเลยค่ะโบสท,ทั่มับอย่างละครึ่งน้องบอกว่าต้ม3นาทีค่ะเราค่อยทานได้ค่ะมาถึงจุดไฮไลท์แล้วค่ะเพื่อนๆร้านนี้นะคะโปรโมชั่นของร้านแพ็กเกจของร้านก็คือ จะทานไอศครีมกี่อันก็ได้คะ่ะเพื่อนๆนเขาทำโปรเอาใจลูกค้าคุณสั่งอาหารกี่จานกี่จานก็แล้วแต่คุณนะคะกี่เซตแล้วแต่เลยคะ่ะแต่ไอศครีมคุณสามารถหยิบทานที่ตู้หรือสั่งให้พนักง,งานเอามาให้ก็ได้นะคะกี่อันก็ได้คะ่ะเพชทานไอศครีมไป3ชิ้น ฝรั่งทานไป3ชิ้นนี่คือจุดอร่อยของอาหารค่ะเพืเ่อนๆอาหารรสชาติดีไอศครีมรสชาติเยี่ยมนะคะเราจ่ายไปพันกว่าบาทค่ะวันนี้แล้วยังมีของแถมให้ถือกลับบ้านอีกคะ่ะเป็นขนมคุกกี้ค่ะเพืเ่อนๆสแน็นคค่ะของทานเล่น แบรนด์นี้ก็มีที่เมืองไทยด้วยนะคะเพื่อนๆอ,อาหารอร่อยจริงๆค่ะการบริการดีเยี่ยมมีห้องน้ำในตัวสะอาดสะอา้ะอานมากค่ะหุ่นยนต์คอยเสิร์ฟนะจ๊ะไปค่ะอิ่มแล้วกลับบ้าน No, you just walk out from t h a t shop อ๋อ they also have feeding h e r e you see we can just take hmm. I take a bun. A bun? This one is a bone? Hmm. I take this one. Because when people waiting you can take ice cream, you can take a ding or you can make nail also. Why? Oh did, did one free or just Hello? Did one free or just ฟีฟีออชาฟีฟีว้าวเลดี้สว s good g o o อ๋อกรีนว้าว and they have many color อยู oh my god ร้านอาหารนี้นะคะ เอาใจลูกค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะตั้งไอศครีมไว้ด้านนอกเครื่องดื่มไว้ด้านนอกหน้าร้านทำเก้าอี้วางไว้ให้นั่งรอแล้วมีที่ทำเล็บด้วยในชขณะที่รอค่ะเพื่อนเพ่อนเพชรมาเช้าเลยไม่ได้รอนะคะแต่ถ้าเที่ยงไปแล้วอ่ะคิ้วยาวค่ะเพื่อนเอนอาหารอร่อยบริการดีเพชรกลับมาบ่อยครั้งมากค่ะติดใจไอศครีมของทานแล้วก็ บริการชั้นเยี่ยมอร่อยจริงๆค่ะขากับเช็คแผนที่แล้วนะคะถ้าเดินทั้งหมดจะเป็น5กิโลค่ะเลยตัดสินใจนั่ง MRT ลงใต้ดินไปหนึสถาน,นีค่ะเพื่อนๆแล้วที่เหลือเดินต่อค่ะที่เห็นนี่เป็นทางนำจัก,กรยานลงใต้ดินนะคะ ที่นี่เขาใส่ใจคนใช้จักรยานมากเลยค่ะเพื่อนมีเครื่องสแกนด้วยค่ะตอนเข้าเครื่องสแกนแบบนี้สแกนกระเป๋ามีทุกหน้าห้างค่ะมีนักดนตรีในสถานีด้วยนะคะ เล่นดนตรีให้ฟังอันนี้เป็นจุดขอความช่วยเหลือนะคะสำหรับคนที่นั่งรถเข็น MRT ใต้ดินของจาการ์ตายังใหม่นะคะระบบทุกอย่างก็ยังใหม่ก็ยังมีคนยังไม่เข้าใจวิธีการใช้เจ้าหน้าที่ต้องคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะทางเข้ามี2ช่องนะคะ แถวซ้ายมือเรานี่คือทางจะออกค่ะปัญหาก็คือช่องทางออกน้อยแถวจะยาวนะคะมีสองช่องทางในการออกเนี่ยค่ะแถวในการออกสถานีแต่คนอินโดจะใจเย็นกว่าคนไทยนะคะจากที่เพรอยู่มาเจ็ดปี คนไทยจะมีความแอคทีฟเร่งรีบมากกว่าคนอินโดนีเซียค่ะ Grazie. Sì. I don't know this one, I do what. do you mean this one? It is up down. it's uh this They are this one. This is what I told you we will be here we are yeah. almost at the lucky place I'm kind gonna of butterfly Baby you yeah. give me a bit of You whip up my appetite Don't leave me alone ใหม่นะคะชื่อชิลลีล่แลคสุดแมนค่ะเป็นอาดอสำหรับแฮงเอาท์นะคะเปิดตั้งแต่เชา้ายันมืดเลยค่ะเพื่อนๆมีทั้งกาแฟเ,ฟเครื่องดื่มขนมปังอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยเบียเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีหมดเลยค่ะมีทั้งในร่มแล้วก็ ข้างนอกนะคะแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะมีลานจอดรถด,ด้านหลังด้วยค่ะเพื่อนเพื่อนอยู่ห่างจากแกนินโดนีเซีย1กิโลเมตรนะคะพเพื่อนเพื่อนนั่ง MRT มา1สถานีเท่านั้นค่ะพอขึ้นมาจาก MRT ก็ถึงเลยค่ะบรรยากาศดีค่ะ Me in you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Uh. You whip up my appetite.